สวัสดีครับนายช่างพันสวนนะครับ จากคลิปที่เราทำไปเกี่ยวกับตัว หัวแร้งไม่ว่าจะเป็นหัวแร้งไฟฟ้า หัวแร้งแก๊ส แล้วก็หัวแร้งแบตเตอรี่เนาะ ก็วันนั้นเราใช้ไอตัววัด temp ซึ่งก็อาจจะอาจจะไม่ได้ดีมาก และอาจจะยิง temp แบบค่อนข้างจะเพี้ยน เพราะว่าเนื่องจากค่า เอ่อที่มันไปกระทบต่อวัตถุมันอาจจะทำให้มันอ่านได้ไม่ได้ไม่ตรง เพราะว่า ก็มีพี่ท่านหนึ่งก็คือ message เข้ามาใน direct เข้ามาใน YouTube ก็มาก็มามาบอกเรานะว่าคือปกติ ตะกั่วเนี่ยมันจะมีจุดหลอมเหลวตั้งแต่หนึ่งร้อยแปดสิบขึ้นไป แต่ละยี่ห้อมันก็จะจุดหลอมเหลวก็จะเริ่มสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งร้อยแปดสิบขึ้นไปแล้วแต่ ผลิตภัณฑ์ที่ที่เขาออกมานะครับ แต่วันนี้เราก็เลยแบบ เห็นหลายคนชอบดูเนาะเราก็เลยเอาตัวที่อาจจะไม่ได้ยี่ห้อดีมากนะครับ เป็น ตัวที่เอาไว้ test หัวแร้งนะครับ ก็ยี่ห้อน่าจะเป็นอ่านว่าเบ เบคอนนะครับ ก็อันนี้ก็มาจาก ประเทศจีนนะครับ ก็ใช้เวลาสั่งไม่นานนะครับ ก็จะสั่งผ่านตัว เว็บเว็บไซต์โดยตรงของจีนเลยนะครับ อ่ะก็มาดูพร้อมกันเลยนะครับ เพราะว่าเราก็เพิ่ง ได้ได้ของมาวันนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าไอตัว ถ้าถ้าพี่หลายคนอาจจะเห็นยี่ห้อบางยี่ห้อพวก ของแบรนด์ดังๆนะตัว เป็นหมื่นเหมือนกันนะ แต่ตัวนี้เราเรา ราคาเราไม่ได้แพงมาก เพราะเราเราแค่อยากลอง test อุณหภูมิให้ดู เดี๋ยวไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวเหมือนที่ขาสามเหลี่ยมที่จะใส่ในเครื่องนี้นะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะครับ แถมมาให้ โอ้แถมมาให้เยอะมากเลยนะครับ เนี่ย ปกติเราสั่งจากถ้าเป็นเงิน ยู เอส ดอลลาร์เราสั่งมาประมาณ ประมาณ ศูนย์จุดแปด ยู เอส ดอลลาร์นะ เพราะว่าซื้อจากเมืองนอกมันถูกกว่า ในเมืองไทยไม่รู้ไม่รู้เท่าไหร่ครับ ก็เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลย มีฐานหรือเปล่า อันนี้ยังไม่รู้นะครับ อันนี้เหมือนไลฟ์สดเลย เช็คไปพร้อมกันเลยครับ อ้าวโชคดีนะครับ ว่าไม่มีฐาน เดี๋ยวขอไปเอาฐานสักครู่นะครับ อือหือ อืม ได้ สามเอ็ดองศา
อันนี้คืออุณหภูมิห้องเหรอ
อุณหภูมิใช่ใช่ อุณหภูมิแบบว่าที่
บรรยากาศทั่วไป
บรรยากาศทั่วไปนะภาษาอังกฤษแล้วน่าจะเรียก ambient แน่ใช้สักนิดหนึ่ง ก็ อันนี้เขาจะมี ลวด แถมมาให้นะ พอเราหยิบมาใช้สักเส้นหนึ่ง ที่เขาแถมมาเนี่ยมันอาจจะเจอหัวแรงบางประเภทที่ถ้ามันร้อนมากๆถ้าเราเทสร้อนมากๆมันน่าจะขาดแล้วแหละ เพราะหัวแรงเรามีแบบหลายวัตต์ด้วยตอนนี้ ก็ใส่ตาม color เลย วิธีการใส่โอมือลอกนะครับ เล็บฉีก ก็ตามสีนี่นะ สีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สีนี้เดี๋ยวเรา สามารถ อืม ต้องลองดู อ่าเดี๋ยวเรา ตัวนี้ตัวนี้ยี่ห้ออะไรนะ ช่วยนายช่างอ่านหน่อยสิครับ
นาคาจิมะ
อ่าตัวนี้เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่นายช่างใช้นะ อันนี้ไม่ใช่ใช้หัวแรงแก๊สแล้วกันนาคาจิมะตัวนี้เป็นของ ประเทศญี่ปุ่น ก็ดูสภาพว่าผ่านสงครามมาเยอะแล้ว
อันนี้คือแก๊สเหรอ
นี่คือแก๊ส ส่วนวิธีการจุด เดี๋ยวนายช่างหาไฟแช็กมาก่อนนะ ก็เริ่มจาก แนะนำการใช้งานมีสวิตช์ on off เหมือนกัน แล้วก็มีการปรับปริมาณการใช้เชื้อเพลิงของตัวแก๊สเนาะ เรียกว่า volume ก็ได้บวกลบ เดี๋ยวเราลองจุดดูด้วย วิธีการจุดก็ต้อง อาจจะมีดึง ดึงเพื่อให้ ให้เข้าไปในห้องเผาไหม้มันก่อน แต่แรกเราก็เลื่อนเปิดแก๊สก่อน ให้เสียงแก๊สออกแล้ว โอ้ สักพักหนึ่ง แล้วก็ค่อยปิด จุดยากหน่อยรุ่นนี้
ทำไมดับอยู่เรื่อยอ่ะ
เดี๋ยวดิมัน ใช้ยากแต่มันใช้ได้แล้ว
นี่คือเป็นจัง
ยัง อันนี้คือติดแล้ว สังเกตดูนะ ตาจะแดงนะ
อืม
ก็เร่งได้ พักหนึ่งนะเดี๋ยว เอาทดสอบเอาเครื่องหายไปแล้วครับ พับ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  อืมกดอุณหภูมิมา เดี๋ยวลองลองวัดนะครับ วิธีการวางก็วางแบบ วางแนวนอนนะอันนี้นายช่างก็ดูจากคลิปในของคนอื่นมาครับ ก็เดี๋ยวลองวางสัมผัสแนวนอนนะครับมือนิ่งๆเห็นไหม อ่า ก็อย่างที่นายช่างพูดไปเนาะ จุดหลอมเหลวตะกั่วเนี่ยถ้าร้อย ร้อยแปดสิบก็สามารถหลอมละลายได้แล้ว ดูนะครับตัวนี้ไปได้เท่าไหร่ เมื่อกี้ดูทันไหมกล้อง
พันสองร้อยสี่สิบนะ
เดี๋ยว จะเริ่มใหม่นะ ปื๊ด ดูนะครับว่าตัวหัวแรงแก๊สเราจะไปได้เท่าไหร่ เอาดูให้ค่ามันนิ่งแล้วกันครับ ถ้าลวดไม่ขาดซะก่อนนะครับ อ่ะประมาณสองร้อย
สองร้อยห้าสิบหก
สองร้อยหกสิบแล้วกันนิ่งๆเดี๋ยวลวดขาด โอเค
เดี๋ยว
แจ๋วครับ อันนี้เดี๋ยวมาดู ยู เอส บี นะครับว่ามันทำอุณหภูมิได้สูงสุดที่ที่เท่าไหร่นะครับอันนี้เราก็จะเร่งมันมีวอลลุ่มอยู่นะ มันดู รู้สึกว่าสูงสุดที่ สี่จุดแปด โวลต์นะถ้าถ้ากล้องมองเห็นนะ ที่ที่มันเร่งแม็กได้ของรุ่นนี้นะ เนี่ยประมาณ สี่จุดแปด โวลต์ ก็เดี๋ยวเราเทสให้ดูเลยดีกว่าว่า พี่เขาจะทำอุณหภูมิ ได้สูงสุดกี่องศานะครับ อ่ะตอนนี้เราก็ กดแช่ไว้เลย เพราะว่าหัวแรง ยู เอส บี นี่ไม่มีรุ่นนี้มันไม่มีแบบ ไม่มีแบบ กด power on เลยมันก็ต้องกดแช่ ก็ใช้เวลานิดนึงก็สองสองนาทีขึ้นไปแหละ
กดแล้วก็บัดกรีหน้างานจนกว่าควันจะขึ้นเงี้ยเหรอ
จนกว่า ใช่จนกว่าควันจะขึ้น จะหลอมละลายตะกั่วได้ อ่ะเดี๋ยวเราลองแตะดูก่อนนะ ว่าเท่าไหร่มือไม่นิ่งมือไม่นิ่งแป๊บนึง ปลายปลายมันนี่ โอ้ มาดูนะครับว่าตัว ยู เอส บี ทำความร้อนละลายได้เท่าไหร่ นำโด่งแก๊สไปแล้วครับ นี่ครับไปสามร้อยยี่สิบ สามร้อยสามสิบ เยอะนะเนี่ยลวดผมจะขาดซะก่อนนะเนี่ยสามร้อยห้าสิบ สามร้อยหกสิบ สามร้อยเจ็ดสิบ
ไม่น่าตัดตะกั่วแบบขาด
ชุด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 เลยครับ
แปะแปะเลย
โอ้แม็กเลยสี่ร้อยแล้ว ก็ไปได้เยอะนะครับ กลัวลวดขาดก่อน ยังไม่ได้อ่านเลยว่าตัวสเปคเครื่องเนี่ยเขาได้เท่าไหร่ เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับ <laughs> เพิ่งเพิ่งซื้อมาทดลองนะ เห็นมี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ แฟนเพจ
เอฟ ซี
เอฟ ซี ดูเยอะ เอา เราก็ไม่ได้ซื้อของแพงมาเล่นมากมายหรอก อันนี้ของแบบ ผมจำไม่ได้หรอก มันคือหลัก หลัก หลักร้อยเนี่ยนะครับ ดูก่อนนะครับว่ามันไปวัดได้สูงสุดเท่าไหร่ เดี๋ยวอ่านแมนนวลก่อนนะครับ อ่านในพร้อมกันเลยครับ ภาษาอังกฤษก็ งูงูปลาปลานะครับ ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ อ้ายตัวนี้ temperature max ที่ศูนย์ถึงเจ็ดร้อยองศา C นะครับ ถือว่าโอเค แค่สี่ร้อยเนี่ยก็ใจใจหายแล้วเมื่อกี้ เมื่อกี้ขึ้นไปสี่ร้อยใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้สี่ร้อยเลย ถือว่าพอละ ไม่กล้าเทสเยอะเดี๋ยว พอดีไอตัว อุปกรณ์ตัวนี้เพิ่งเพิ่งสั่งมาเพิ่มมันยังไม่มาสั่งแยกกันมาครับ ก็โอเค ก็ ทำได้ ร้อยสี่สิบวัตต์ โอ้ไปสี่ร้อยแปดสิบห้าองศาซีเลย ก็ไม่ธรรมดา แต่ว่าเนื่องจาก ของชิ้นนี้มันเป็นของที่มาจากโซนยุโรป ปลั๊กไม่เหมือนบ้านเราเลย เขามีอุปกรณ์ฟิวส์กันขาดนะ เราเลย คนไทยเราฉลาดอยู่แล้ว เราเลยซื้อปลั๊ก ปลั๊กมาใช้งาน นี่ เจอของไทย จริงๆปลั๊กตัวนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่า ไม่เป็นไร เราก็ เสียไปเลย เปิดไฟยัง ไฟติดยัง อ๋อติดแล้ว ก็เดี๋ยวเราดูเทสดูว่า เดี๋ยวลองกดเลยนะว่า แป๊บเดียวเขาจะได้จุด คิดว่าน่าเขาน่าจะได้จุดหลอมละลายสูงนะ เพราะว่าเขาเป็นคอย คอยทองแดง เดี๋ยวผมกดมันจะมีไฟ แอล อี ดี สามดวงนี่นะ เข้าตาเลยนะครับ กดดูนะ โอ้โห เสียงแบบนุ่มเหมือนแบตเตอเลี่ยนนะ แต่มัน มันไม่มีเสียงหรอก โอ้ดูควันขึ้นเลยดูควันขึ้น ไม่รู้จะขาดก่อนหรือเปล่า อันนี้เทสดูนิดนึง
ไม่กลิ่นบ้าง
ก็มีกลิ่นไหม้เพราะเราไปเทสกับพลาสติกมา โอ้สามร้อยแล้วก็พอใจแล้วกลิ่นไหม้มาแล้ว
อ่าแล้วเมื่อกี้สเปคบอกสี่ร้อยกว่าไง
เออเราอยากจะกลัวจะขาดก่อนไง
อืม
เอาลองดูนะ สี่ร้อยเลิกนะ
อืม เหม็น
โอเคพอแล้วพอแล้ว เหม็นแล้ว
เนี่ย
เหม็นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวดู แมนนวลนิดนึงว่า มันจะไม่เหมือนชาวบ้านเขานะว่าแมนนวลมันจะแปลก
โอ้กลิ่นมันแรงมากเลยอ่ะ มันกลิ่นอะไรอ่ะ
ๆกิน กลิ่นอะไรก็ไม่รู้นะครับกลิ่นใหม่แล้วกันครับนายช่างก็ไม่รู้แล้วครับ เอ่อมาดูคู่มือหน่อยครับ อย่าหนีกันดีครับ เอผมก็ เขาจะบอกว่า แปลกนะไม่รู้มันถ้าออฟนี่ก็อยู่นี่กดกดหนึ่งแก๊กนี่ได้อุณหภูมิสูงหนึ่งร้อยสี่สิบวัตต์ถ้ากดสองแก๊กนี่คืออุณหภูมิหนึ่งร้อยวัตต์ โดยส่วนใหญ่เราเองนะเราจะกดแค่เราคิดว่าเร่งน้อยแล้วก็กด กดน้อยไงเร่งมากกดมากมันสลับกันไหม เอออันนี้กดนิดเดียวหนึ่งร้อยสี่สิบกดสองแก๊กร้อยวัตต์
ปรับลง
ปั๊บลง นี่จะเป็นเราเนี่ยเรากดแบบมิดเลยนะเดี๋ยวเราลองถ้าเรากดมิดเนี่ยจะเหลือแค่ร้อยวัตต์เนี่ยหนึ่งนี่ อันนี้จะร้อยวัตต์ โหก็ดีร้อยวัตต์ก็พอแล้วความจริงอะ ร้อยวัตต์ก็น่าจะวิ่งไปที่สี่ร้อยได้อยู่แล้วนะ เอาสี่ร้อยห้าสิบเลิก
ไม่ถึงหรอก
ถึงนะโอเคถึงนะโอเคเลิกแล้ว อ่ะวันนี้ขอ จบคลิปการใช้เอ่อ test test วัด เครื่องวัดอุณหภูมิปลายหัวแร้งปกติช่างที่เขาซ่อมพวกหัวแร้งเทพๆกันเนี่ยเขาจะต้องใช้ไอตัวเครื่องเทพๆเหมือนกันเพื่อ เพื่อในการปรับ ปรับดูว่าไอตัวที่เขาซ่อมไปเนี่ยมันทำความร้อนได้ถึงที่ลูกค้าที่เขาส่งซ่อมไหมเพราะว่า บางลูกค้าเนี่ยเขาก็ซ่อมพวกโทรศัพท์ที่แพงๆเนี่ยเขาก็จะมีเครื่องพวกแพงๆพวกนี้ไว้แต่เราไม่ได้ซ่อมอะไรแพงๆเราแค่ เอามานำเสนอให้ดูว่าเออมันก็เครื่องถูกๆมันก็วัดได้นะมันก็ไม่ใช่ว่า จะจะจะไม่ดีนะเพราะว่า ผมให้ดูข้างหลังหน่อยเขาก็เขียนเป็น ค่อนข้างจะเยอะแต่ว่าวันนี้วันนี้มารีวิวตรงสวนบัวเลยมืดไปหน่อย นี่นะเขาจะมีเป็นเป็นแบรนด์ของเขาเหมือนกันนะครับ ก็ก็เพิ่งเห็นยี่ห้อนี้แหละก็เลย สั่งมาลองใช้ดูครับ ก็ลอง ลองหามาใช้กันดูนะครับก็วันนี้ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนายช่างบ้านสวนด้วยนะครับก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งหลายที่ที่ชอบดูแล้วก็ผมก็เลยแบบก็ที่ เอฟ ซี ดูดูเนี่ยผมก็มีแรงใจที่อยากจะ ก็อยากจะทำให้อยากจะทำให้ดู ก็เลยได้แรงใจจาก เอฟ ซี ครับก็เลย อีกอย่างเราก็ได้ในการซื้อเครื่องมือด้วยแหละ <laughs> ก็ก็ก็ดีใจนะครับที่ เอฟ ซี ติดตามแล้วก็ชอบดูกันครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ